อูมูชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ น้องก็จะพาน้องสาวนะคะมาใช้ชีวิตแบบน้องสมัยแต่ก่อนนะคะ เพราะว่าน้องสาวเกิดไม่ทันแน่นอนค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันแบบมันความเจริญมาเข้ามาแล้ว แต่ว่าบ้านหนูก็มันก็ไม่ได้เจริญมากค่ะ แต่ว่ามันก็เจริญกว่าตอนที่น้องเกิดมานะคะค่ะวันนี้นะคะก็คืออันนี้ใครรู้จักบ้างคะใครรู้จักช่วยคอมเมนต์มาบอกทีนะคะว่าใครเกิดทันบ้างใครเคยใช้บ้างนะคะแต่ว่าน้องสาวน่าจะไม่เคยใช้ใช่ไหม ฮะ
ใช่
น่าจะยังไม่เคยใช้นะคะแต่ วันนี้น้องจะให้น้องสาวมาใช้ชีวิตแบบหนูสมัยแต่ก่อนค่ะว่าหนูเจออะไรบ้างนะคะ <laughs> รู้ไหมคะว่าหนูเจออะไรบ้างนี่นะคะก็คือหนูกับน้องชายนะคะ ต้องตักน้ำค่ะแบกขึ้นไปบนบ้านนะคะแล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนพอดีนะคะช่วงฤดูร้อนนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่ ขาดน้ำไม่ได้นะคะเพราะว่าที่บ้านนะคะก็คือถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเมื่อไหร่ก็คือน้ำไม่พอใช้นะคะก็ต้องมาตักที่น้ำห้วยค่ะซึ่งเวลาเรามาตักที่น้ำห้วยอ่ะเราก็ต้องใช้ถังอย่างนี้แล้วก็พึ่งไม้อย่างนี้นะคะเพื่อแบกขึ้นไปค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าสมัยตอนน้องเกิดนะคะ ก็คือน้ำประปายังไม่ถึงบ้านค่ะต้องตักทุกเย็นของ วันที่เราไปโรงเรียนนะคะ หลังจากที่เราไปโรงเรียนนะคะก็คือกลับมาถึงนะคะสิ่งแรกที่เราต้องทำนะคะก็คืองานบ้านต้องเสร็จทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นหุงข้าวทำกับข้าว แล้วก็ให้อาหารหมูให้อาหารไก่นะคะจับไก่เข้าเล้าพวกนี้นะคะก็คือต้องทำให้เสร็จนะคะแล้วก็ต้องตักน้ำให้เต็มเต็มถังด้วยค่ะเพราะว่าถ้าไม่เต็มถังนะคะจะเจออะไรรู้ไหมคะนี่หนูเตรียมมาหมดแล้วค่ะนี่ค่ะก็คือ เห็นเป็น อันนี้ใบสับเสือใช่ไหมคะมันไม่ใช่ใบสับเสือธรรมดานะคะทุกคนอันนี้ก็คือหนูโตมาด้วยใบสับเสือนะคะไม่ใช่กินใบสับเสือนะคะแต่ว่าเนี่ยค่ะโตมาด้วยไม้เรียวค่ะเพราะอะไรรู้ไหมคะเดี๋ยวหนูดูให้ดูค่ะ นี่ เริ่ม เริ่ม นี่นะคะทุกคน แต่ว่าพ่อหนูกับแม่หนูใช้อ่ะต้องเป็นก้างแก่ๆนะคะนี่หนูแค่ยกตัวอย่างให้เฉยๆนะคะก็คือถ้าตักไม่เต็มถังแล้วก็ไปเล่นนะคะ เจออันนี้ค่ะเจออันนี้แน่นอนค่ะถ้ากลับมาถึงบ้านไม่ทำกับข้าวไม่ทำหน้าที่ของตัวเองให้เสร็จอะค่ะเจอแน่นอนค่ะไม้เรียวค่ะนั่นก็คือเนี่ย ตีไปแล้วถ้ามันหักนะคะ ก็ไปเอาอันใหม่ค่ะ นับบางวันนะคะก็คือมันไม่ใช่แค่ใบสับเสือค่ะนู่นค่ะไม้ไผ่ค่ะ <laughs> คือเหลาไว้ให้เรียบร้อยนะคะก็คือของน้องหนึ่งอันของน้องชายหนึ่งอันแล้วก็ของหนูหนึ่งอันนะคะแต่ว่าตอนน้องสาวน้องสาวสองคนนะคะที่เกิดมาก็คือไม่เคยโดนนะคะเพราะว่าตอนนั้นเกิดมาก็สบายไปแล้วนะคะไม่ไม่ไม่โดนนะคะไม่ไม่เคยโดนแบบพ่อแม่พ่อแม่อย่างนี้นะคะไม่เร็วนะคะแต่หนูกับน้องชายอ่ะเจอบ่อยนะคะเพราะว่าไปเล่นก่อนค่ะก็เลยไม่ได้กลับมาทำงานหรือว่าตักน้ำไม่เต็มถังนั่นเองนะคะก็เลยโดนไปนะคะบางทีนะคะก็คือแม่ก็แบบใจดีซื่อเออสู้ <laughs> สู้อะสู้เสือนะคะก็คือซื้อหนังยางมาให้โดดค่ะกับน้องชายสองคนค่ะแต่ว่ากลับมาก็โดดแต่หนังยางไม่ทำงานไม่ไม่ทำการนะคะแม่ก็ทำการสับสับกับอาหารหมู <laughs> จนที่เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็ไม่ได้เล่นอีกประมาณวันสองวันนะคะแล้วก็พอเราทำหน้าที่เสร็จนะคะแม่ก็ไปซื้อให้ใหม่ค่ะ <laughs> ไปซื้อให้ใหม่เสร็จเหมือนเดิมค่ะก็คือเล่นจนไม่ทำงานนะคะแม่ก็เผาทิ้ง <laughs> เผาทิ้งนะคะทุกคนอันนี้เอาชีวิตตัวเองมาเล่าเป็นเรื่องตลกนะคะก็หนูก็โตมาด้วยไม้เรียวนะคะทุกวันนี้ก็คือวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะจะให้น้องสาวลองมาใช้ชีวิตแบบหนูบ้างนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่าน้องสาวเกิดมาก็ก็สบายกว่าหนูก็แล้วกันนะคะสบายกว่าหนูกับน้องชายนั่นเองค่ะค่ะตอนนี้เดี๋ยวก็นี่ค่ะอุปกรณ์ของเรานะคะก็จะเป็นถังสองใบนะคะใครเคยใช้บ้างจะรู้ไม่เคยแบกจริงอะ
ไม่
ไม่เคยนะคะวันนี้จะให้แบก <laughs> ลองแบกดูว่ามันเบาแค่ไหน <laughs> นี่นะคะอันดับแรกเราก็ตักน้ำจากในห้วยนะคะเพื่อที่เอาไปใช้ในการแบบล้างถ้วยล้างจานหรือว่าอาบน้ำนั่นเองนะคะส่วนมากก็ถ้าอาบน้ำเราก็จะมาอาบในห้วยนะคะอันดับแรกเราก็มาจับปลาไม่ใช่มาตักน้ำนะคะตักให้มันเต็มถังอย่างนี้นะคะมันหนักมากค่ะให้มันเต็มถังอย่างนี้นะคะนี่อันนี้เราก็ได้น้ำสองอันแล้วนะคะเราก็จะมาใส่อันนี้ไว้ก่อนนะคะนี่เราจะให้น้องสาวแบกนะคะไม่ใช่หรอกโอ้ยมันขึ้นขั้นเดียว <laughs> อุ้ยน้ำไม่เท่ากันหรือเปล่าน้ำไม่เท่ากันจริงๆด้วยเอาออกนิดนึง <laughs> นี่นะคะก็คือแบกที่จริงเราต้องแบกขึ้นขึ้นไหลนะคะเราจะให้น้องสาวมาแบกค่ะต้องแบกอย่างนี้นะเข้าใจไหมต้องแบกขึ้นอย่างนี้ ไม้นี่คือแบบดูจากสภาพแล้วมันนานมากนะคะมาเสียงกรอบแก๊บกรอบแก๊บไม่รู้ว่าจะถึงบ้างไหมนะคะเพราะว่ามันนานมาก จนหนูใช้ตั้งแต่เด็กจนหนูอายุสามสิบแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือแบกอย่างนี้นะคะเดี๋ยว ให้น้องสาวแบกลองแบกดู โอ้ เกือบแตก เอา น้ำหก โอ้ ไม่ใช่เกือบแตกแตกเลย จะโดนแม่ด่าก็เขาเนี่ย ทุกคนอันนี้หนูจะมาทดสอบให้น้องสาว ช่วยแบกน้ำนะคะ ดูมันแตกไว้ข้างหนึ่ง เอาแบก
แล้วแบบแบบ
ไปถักน้ำยังไงก็ได้ให้มันเต็ม
อืมอืม เสียแล้วน่าใจ
<laughs> คราวนี้กลับไปน่าน่าจะโดนด่า
เนี่ยจะเอาไป บุญแล้ว
<laughs> โดนด่าคนจริงค่ะ <laughs> ไม่ได้ทดสอบแล้วค่ะ มีการซ่อมแซมนะคะ มันจะได้ไหม
ไม่ได้
มันไม่ได้นะคะเพราะว่ามันแตกไปแล้วค่ะอะไรที่มันแตกไปก็มันก็ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้แล้วนะคะก็เหมือนใจคนเราเนี่ยแหละค่ะ ใช่ไหม <laughs>
นี่คือใช้
ลองลองทำท่าแบกสิ ลองทำท่าแบกอะ
จะเบลอะไรจะเลย
เอาเอาเฉพาะไม้ก็ได้
เออ
ยอดยอดยอดคาลา บาด
นี่นะ
<laughs> ก็ไหนๆก็แบกไม่ได้ก็ถึงน้ำกลับไปอันเดียวก็แล้วกันนะคะส่วนทางเดียวหนูถึงกลับไปอีก <laughs> โดนด่าแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ เอาเดเซ่ เอาวันนี้แหละกล้ามจะครึ่งคันเดียวนะคะ <laughs> กลับบ้านกันค่ะ เมื่อก่อนนะคะก็คือจะมาอาบน้ำในห้วยไม่พอก็จะมาซักผ้าด้วยนะคะส่วนมากตอนช่วงร้อนๆก็จะมาเล่นน้ำกับ ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็มันเป็นช่วงปิดเทอมด้วยค่ะ เด็กๆก็จะมาเล่นน้ำกันเยอะเลยค่ะ หนีร้อนมาพื้นเย็น ว่าจะ <laughs> ว่าจะทดสอบน้าสาวนะคะทำกันละมังแตกเฉย ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูคุณป้านะคะไปเอาอะไรมาหนึ่งเกชอนยาเนี่ย ฮะ
เราเอามาคนกันเลย
ฮะ
มาแล้วสาระนี่
มาอย่าสามารถเปาะดึก
ที่นี่มาปะวะ
นี่นะคะเอาไปทำแกงข้าวเบอร์ค่ะ
ที่นั่นเดลดูค่ะเดลที่เนี่ย
อ่ะเชื่อเนี่ย
มันละเอาผมพูดดูว่าที่นี่ยาถูกดูเนี่ย
อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร ต้นตาลอ๋อ หยวดตันนะคะ แล้วก็ มือ เย่ อะเตะพะ
แต่ทำมาแล้ว
<laughs> แต่พะโม นี่ไงเนี่ยมาแต่พาดีละจ้ะแล้วก็คือทำยังไงให้มันแตกนะคะ วันบนก้อนหินค่ะแม่ <laughs> ก็ มันก็เสื่อมสภาพตามอายุคนนั่นแหละ <laughs> นี่นะคะ นี่นี่แค่โดนโดนถามแบบหน้าเข้มๆเฉยๆนะคะถ้าเป็นสมัยตอนหนูเด็กๆน่าจะโดน ไม่แซ่แล้วค่ะ ไปค่ะ